อ่าก็สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับครูนะครับในวิชาสังคม ระดับชั้นม สาม นะครับ วันนี้ครูจะ มาสอนในหน่วยที่สามนะครับเรื่อง รัฐบาลในระบบเศรษฐกิจและนโยบายกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับโดยในหน่วยที่สามนี้นะครับ ครูจะแบ่งคลิปไปทั้งหมดสองคลิปเนาะเดี๋ยวพอครูลงคลิปใน YouTube ครูก็จะส่งลิงก์ให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็ดูแล้วก็จะเข้าไปทำแบบทดสอบในลิงก์ที่ครู ลงเอาไว้ให้นะครับ ในสัปดาห์นี้ ครูจะสอนเกี่ยวกับบทบาทของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆรัฐบาลเนี่ยนะมีบทบาทนะครับในการบริหารประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน นะครับในด้านการเมืองการปกครองด้านเศรษฐกิจด้านสังคมวัฒนธรรมอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับ บทบาทในด้านต่างๆของรัฐบาลด้านแรกนะครับคือด้านการบริหารแผ่นดิน นะครับ ด้านการบริหารแผ่นดินอย่างแรกคือพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศนะโดยต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับให้ พัฒนาสังคมเนี่ยนะให้มีความเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจให้ดีนะครับ ต้องนึกถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักนะสองจัดระบบบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ให้มีขอบเขตอำนาจหน้าที่ในการรับผิดชอบที่ชัดเจนเหมาะสมแก่การพัฒนาประเทศ ส่วนกลางก็อย่างเช่นรัฐบาลนะครับอย่างที่นักเรียนเห็นเนี่ยรัฐบาลเขาจะสั่งการลงมานะครับให้ส่วนให้ส่วนให้ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนั้นรับคำสั่งนะครับแล้วก็จะ ดำเนินการต่อเป็นทอดๆอย่างเช่นส่วนภูมิภาคส่วนภูมิภาคก็อย่างเช่นจังหวัดอย่างเงี้ยนะผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการมา ไปยังส่วนท้องถิ่นส่วนท้องถิ่นก็อย่างเช่นอบต อบตเนี่ยนะครับ นะองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างเงี้ยนั่นแหละคือส่วนท้องถิ่นตัวอย่างต่อไปคือกระจายอำนาจในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อันนี้ครูเขียนผิดนะในองค์กรนะครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ ก็กระจายอำนาจนะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะมี การตัดสินใจด้วยด้วยตนเองได้นะครับอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยากจะพัฒนาอะไรในตำบลของตัวเองนะครับก็เสนอ นะครับก็คิดมาว่าอยากพัฒนาอะไรแล้วก็ของบนำไปพัฒนานั่นเอง นะครับต่อไปคือการจัดระบบงานราชการ จัดระบบงานราชการให้ มีบริการนะครับ ที่ รวดเร็วนะครับแก่ประชาชนและรวมถึงมีประสิทธิภาพที่สามารถตรวจสอบได้ นะครับอย่างต่อไปคือหน่วยงาน ทางกฎหมายของรัฐตรวจสอบตรากฎหมายของรัฐอย่างเป็นอิสระคือรัฐนะก็จะมีหน่วยงานอิสระนะครับที่สามารถที่จะ ตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้นะครับซึ่งพวกนี้นะก็อย่างเช่นพวกศาลรัฐธรรมนูญศาลต่างๆพวกนี้เป็นองค์กรอิสระ ที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลนะครับ อืมนี่เมื่อกี้คือด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านการบริหารแผ่นดิน ต่อไปด้านที่สอง ด้านสังคม การสาธารณสุข การศึกษาและวัฒนธรรม อย่างแรกนะครับ ในด้านนี้คือคุ้มครองและพัฒนาเด็กเยาวชน สงเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ยากไร้นะครับ รัฐบาลเนี่ยนะครับ จะต้องทำให้ คุณภาพชีวิตของประชาชนดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้สูงอายุผู้ยากไร้นะครับ รัฐบาลนะครับ จะต้องจัดหาที่อยู่และให้การช่วยเหลือให้สวัสดิการแก่ประชาชนนะครับ สอง พัฒนาระบบสุขภาพ ประชาชนทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับ จะต้องเข้าสู่ ระบบสาธารณสุขได้ อย่างสมัยนี้เนาะเราไป โรงพยาบาลถ้าเราเป็นคนไทยนะมีบัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายถ้าไปในโรงพยาบาลของรัฐ แต่ถ้าเราไปในพยาบาลของโรงพยาบาลของเอกชนแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายไป นะครับอืม ฉะนั้นรัฐจะต้อง พัฒนาระบบสุขภาพให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ นะและก็เป็นระบบสุขภาพที่มีมาตรฐาน ต่อไปคือพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาในทุกๆระดับนะครับจะต้องสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของภาคเศรษฐกิจสังคม รัฐบาลจะต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกๆชั้นเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุ ชั้นประถม ชั้นมัธยมนะรวมถึงอุดมศึกษาหรือระดับมหาลัย ปวช ปวส พวกนี้ นะครับ ต่อไปคือการกระจายอำนาจ <coughs> ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์กรต่างๆมีส่วนช่วยเหลือในการพัฒนาการศึกษา ทำไมถึงจะต้องให้องค์กรต่างๆมีส่วนช่วยเหลือในการพัฒนาการศึกษาอย่างเช่นในพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลงบประมาณมันไปไม่ถึงอย่างเนี้ยนะครับ รัฐบาลก็สามารถจัดให้องค์กรต่างๆเหล่านี้หรือองค์กรเอกชนเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาการศึกษาได้ นะครับ ต่อไปคือปลูกจิตสำนึกนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมและ ประเพณีของชาตินะครับในการเผยแผ่ศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามภูมิปัญญาท้องถิ่นภู ภูมิปัญญาท้องถิ่นของ คนไทยเรานะครับอ่าเมื่อกี้ด้านที่สองต่อไปด้านที่สาม ด้านกฎหมายและการยุติธรรม มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ดูแลให้ประชาชนนะครับปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนส่งเสริมช่วยเหลือประชาชนในด้านกฎหมายต่างๆนะครับฉะนั้นในด้านนี้เนาะรัฐบาลก็จะออกกฎหมายมานะครับเพื่อ ความเป็นอยู่ที่สงบสุขของประเทศเรานะครับควบคุมการใช้กฎหมายให้ถูกต้องและเป็นธรรมแก่ ประชาชนนะครับและรวมถึงให้ความรู้แก่ให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนนะครับจัดระบบการทำงานของเอ่อภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพนะครับ ต่อไปคือคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลให้พ้นจากการล่วงละเมิด ล่วงละเมิดโดยเจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือบุคคลอื่นนะให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ อย่างต่อไปคือจัดให้มีกฎหมายเพื่อจัดตั้งองค์กรเพื่อการปฏิรูปกฎหมายที่ดำเนินการเป็นอิสระ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบว่าจัดตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาในการดูแลเป็นองค์กรอิสระขึ้นมานั่นแหละนะครับ เพื่อดูแลกฎหมาย ของรัฐนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลนะครับ ซึ่งจะมีการ ปรับปรุงกฎหมายให้เป็นไปตามกับรัฐธรรมนูญนะโดยรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายนั้นประกอบด้วย อย่างต่อไปคือสนับสนุนองค์กรเอกชนที่ให้ความช่วยเหลือ ทางกฎหมายแก่ประชาชน <coughs> นะครับ ก็จะสนับสนุนให้มีองค์กรเอกชน เพื่อช่วยเหลือ ประชาชน ในการ <coughs> ให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนเมื่อประชาชนเดือดร้อนใน เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ก็จะก็จะมีองค์กรเอกชนเหล่านี้นะครับ เข้าไปช่วยเหลือได้ซึ่งรัฐบาลก็จะจัดให้เอกชนสามารถเข้าไปช่วยเหลือกับประชาชนได้นั่นเองนะครับ ต่อไปด้านที่สี่ด้านการต่างประเทศนะครับ ด้านการต่างประเทศอย่างแรกคือสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีและความร่วมมือกับนานาประเทศเพื่อ เป็นหลักในการปฏิบัตินะเป็นหลักในการปฏิบัติอย่างเสมอภาคหมายถึงหมายถึงว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆประเทศเหมือนเหมือนกันนะครับ <coughs> เพื่ออะไรเพื่อการค้าเนี่ยนี่ทำไมเขาถึงต้องไปเจริญสัมพันธไมตรีทำไมเขาถึงจะต้องไป ผูกมิตรกับต่างประเทศนะเพื่อการค้าการลงทุนนะครับนะมันเห็นไหมครับส่งเสริมการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวดูแลผลประโยชน์ของคนไทยในต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนาะก็จะมีเขาเรียกว่าสถานทูตนะครับอยู่ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะดูแล ดูแลคนไทยในต่างประเทศสองคือเกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือด้านการต่างประเทศนะต่อไปด้านที่ห้าด้านที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม <coughs> หนึ่งคือกำหนดหลักเกณฑ์ ในการใช้ที่ดินให้ครอบคลุมทั่วประเทศโดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของธรรมชาติวิถีชีวิตของผู้คนในในท้องถิ่นนะแล้วก็รวมถึงดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับ ต่อไปคือการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมดำเนินการให้ เกษตรกรมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำให้เกษตรกรสามารถมีที่ดินทำกินได้นะครับแล้วรวมถึงจัดหาแหล่งน้ำนะให้แก่เกษตรกรอย่างเพียงพอเหมาะสมแก่ การทำการเกษตร ต่อไปคือการพัฒนาผังเมืองพัฒนาผังเมืองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเพื่อประโยชน์ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะครับผังเมืองนะอย่างเช่นนะ สมมุติว่า โรงเรียนเนี่ยนะไม่ควรอยู่ใกล้สถานที่ใดบ้าง โรงเรียนก็ไม่ควรอยู่ใกล้กับสถานบันเทิงอย่างเงี้ย นะไม่ไม่ควรอยู่ใกล้กับโรงงานอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกว่าการวางผังเมืองเขาจะดูว่าสถานที่ไหนสามารถสร้างได้ในพื้นที่นั้นๆหรือเปล่านะครับ ต่อไปคือจัดการทรัพยากรน้ำและทรัพยากรอื่นๆนะครับ ให้ สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำและทรัพยากรอื่นๆได้นะครับ เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนควบคุมการใช้น้ำและทรัพยากรอื่นๆนั่นเองนะ ต่อไปคือบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปด้านที่หก ด้านเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญในประเทศตอนนี้เราประเทศเราก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ด้านเศรษฐกิจคืออย่างแรกคือส่งเสริมการลงทุนทั้งในและนอกประเทศนะครับ การลงทุน ในประเทศไทยและการลงทุนในต่างชาตินะลงทุนในประเทศไทย ลงทุนในประเทศไทยก็อย่างเช่นต่างชาติมาลงทุนในประเทศเราหรือ คนในชาติลงทุนในประเทศของเราเองนะถ้าเป็นนอกประเทศก็รัฐบาลอาจจะไปลงทุนหรือ คนที่เขาเป็นนายทุนในธุรกิจก็อาจจะไปลงทุนในต่างชาติด้วยนะครับ ต่อไปคือควบคุมราคาสินค้าควบคุมราคาสินค้าไม่ให้เกินขีดความสามารถในการซื้อ ของประชาชนถ้ามันแพงเกินไปก็จะทำให้ประชาชนไม่เกิดการจับจ่ายใช้สอยอาจจะ เรียกว่าเงินไม่หมุนเวียนในระบบถ้าหากถ้าว่าประชาชนไม่เกิดการจับจ่ายใช้สอยเงินจะก็จะไม่หมุนหมุนเวียนในระบบแล้วก็จะเป็นปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมานะครับ ฉะนั้นรัฐบาลจะต้องมีการควบคุมราคาสินค้าต่อไปคือส่งเสริมการประกอบอาชีพนะครับส่งเสริมการประกอบอาชีพคือพยายามจะส่งเสริมให้คนเนี่ยนะครับมีงานทำให้ประชาชนมีงานทำเพื่ออะไรเพื่อเมื่อประชาชนมีงานทำปุ๊บประชาชนมีเงินก็จะออกไปใช้จ่าย นะครับออกไปใช้จ่ายก็จะทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนภายในประเทศนั่นเองนะครับทำให้ประเทศมีรายได้เพราะอะไรเพราะว่าในสินค้าแต่ละอย่างจะมีภาษี นะครับเขาเรียกว่าสินภาษีมูลค่าเพิ่มมันบวกไว้ในสินค้าทุกชนิดที่นักเรียนไปซื้อมาแล้วนะฉะนั้นทุกครั้งที่ประชาชนใช้จ่ายไปปุ๊บรัฐบาลก็จะได้รายได้จากภาษีพวกนี้นี่แหละ นะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนในคลิปต่อๆไปว่าภาษีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อไปคือส่งเสริมงบประมาณการทำวิจัยเพื่อพัฒนาศักยภาพในการผลิตสำหรับการแข่งขันในต่างประเทศนะครับถ้ามีการทำวิจัยเพื่อ การผลิตนะครับในการส่งออกหรือแข่งขันกับต่างประเทศนะครับรัฐบาลก็จะสนับสนุนงบประมาณ ในการทำวิจัยนี้ขึ้นมานะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น องค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆหรือระดับกระทรวงซะมากกว่านะครับอันนี้ก็คือ mind mapping นะครับที่ครูทำมาให้แล้วก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกด้านด้านที่หนึ่งนะครับ ก็คือด้านการบริหารแผ่นดินนะครับ เกี่ยวข้องกับการบริหารแผ่นดินเป็นหลักนะจากส่วนกลางไปสู่ส่วนภูมิภาค ไปสู่ส่วนท้องถิ่นนะครับ ส่วน ด้านที่สองคือด้านสังคม การสาธารณสุขการศึกษา นะ <coughs> ครับ ก็ เกี่ยวกับการให้บริการด้านการสาธารณสุขการศึกษานะครับ แล้วก็ คุ้มครองและพัฒนาเด็กและเยาวชนรวมถึงผู้ผู้สูงอายุด้วยนะสามคือด้านกฎหมาย นะครับ และการยุติธรรมคือการบังคับใช้กฎหมายกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ออกกฎหมายที่มีความยุติธรรม สี่ ด้านการต่างประเทศคือการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศรวมถึงการลงทุนในต่างประเทศและดูแล ประชาชนคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศด้วย ห้า ด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นการจัดการที่ดินนะครับ ให้เกษตรกรสามารถมีที่ดินทำกินและจัดการที่ดินว่าที่ดินแบบไหนสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง หก ด้านเศรษฐกิจคือการควบคุมราคาสินค้านะเศรษฐกิจในประเทศไทยนะจัดให้ประชาชนนะครับมีงานทำเพื่อประชาชนจะได้สามารถออกไปจับจ่ายใช้สอยทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศนั้นหมุนเวียนได้ดีนั่นเองนะครับ อันนี้คือคลิปแรกนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามของชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ <coughs> ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ